สวัสดีครับ ก็กลับมาพบกันอีกครั้งนะครับสำหรับวันนี้จะมาในหัวข้อที่ว่าด้วยเรื่องการใช้ Number นะครับสร้างแผนงานหรือ Schedule นะครับ รวมไปถึงการสร้าง S-Curve นั่นเองนะอ่ะใช้แอป Number ทำมันจะทำได้หรือไม่แล้วมันเป็นยังไงเนาะมาลองดูกันนะครับผมอันดับแรกนะเราก็ต้องสร้างแผนภูมินะครับหรือ Schedule ของเราขึ้นมาก่อนนะแผนงานของเราเองนะในตัวอย่างนี้นะครับผมจะขอยกตัวอย่างการทำงานติดตั้งปั๊มน้ำเนาะรายละเอียดที่ต้องใส่ก็จะมีพวกขั้นตอนการทำงานราคาแล้วก็แล้วก็ช่องเปอร์เซ็นต์ weight แล้วก็ระยะเวลานะครับจะลงเป็นวันเป็นเดือนหรือเป็นสัปดาห์แล้วแต่เราเลยนะครับตัวนี้ขอยกตัวอย่างเป็นสัปดาห์แล้วกันนะแล้วก็ใส่ราคาลงไปเราสามารถจัดคอมมาได้นะครับทีนี้โอเคราคารวมด้านล่างนะครับผมตัวนี้จะไปเร็วๆนะฮะในการสร้าง schedule ตรงนี้เนี่ยน่าจะเป็น basic ทีนี้ช่องของ weight เปอร์เซ็นต์นะครับตัวนี้เนี่ยให้เราเราก็ใส่สมการเข้าไปนะครับเปอร์เซ็นต์ weight เนี่ยจะเท่ากับมูลค่าของรายการนั้นๆนะครับหารด้วยมูลค่ารวมนะอ่า auto fill ลงไปนะครับผมก่อนที่เราจะ auto fill นะครับเรามาทำการล็อกตัวที่เป็นราคารวมไว้นะครับเวลาเรา auto fill มันจะได้ไม่เคลื่อนเนาะอ่าก็ไปที่ตัวตัวข้อมูลที่ต้องการแล้วก็กดติ๊กนะครับพวกล็อกติ๊กให้หมดเลยนะฮะที่มันล็อกแถวและหลักเนาะจากนั้นเราก็ทำการ auto fill ได้นะครับทีนี้เนี่ยในการประเมิน S-curve เนี่ยมันจะต้องมีตัว plan และก็ตัว actual เพราะฉะนั้นเดี๋ยวผมจะต้องแทรกนะครับแทรกช่องเข้าไปนะแต่ละรายการก็จะมี สอง บรรทัดนะครับทำการแทรกซะนะครับเอ่อ number เนี่ยมันจะแทรกแบบแยกขั้นไม่ได้นะก็ต้องทำทีละบรรทัดนะครับโอเคทีนี้เราก็ต้องใส่ plan actual เข้ามานะครับตกแต่งสีสักนิดนึงนะฮะในส่วนของสีสันนี่แล้วแต่ชอบเลยนะครับว่าเวลาเราจะทำให้ช่องไหนมันเป็นสียังไงตัวหนังสือเป็นสีแบบไหนนะแล้วแต่ชอบเลยนะครับในส่วนของตัว number เนี่ยมันค่อนข้างสะดวกในการตกแต่งนะครับเพราะว่าตัวหนังสือมันก็ทำเป็น gradient ได้เนาะในตัวของช่องเองก็เป็น gradient ได้ทีนี้เราก็มาเริ่มทำ scope งานนะครับไฮไลท์สีไปนะครับว่า planning เนี่ยของแต่ละ job เนี่ยเราจะใช้เวลาเนี่ยกี่สัปดาห์นะในแต่ละรายการเราก็ใส่เข้าไปนะครับแล้วก็เพิ่มช่องระยะเวลาเป็น weeks เข้ามาด้วยบรรทัดหนึ่งนะตอนแรกผมลืมทำไว้นะอ่าทีนี้เราก็เพิ่มใส่เข้าไปนั้นนะครับเราจะมาใส่เปอร์เซ็นต์งานนะหลังจากที่เรามีข้อมูลตรงนี้แล้วนะครับตัวเปอร์เซ็นต์งานตรงนี้นะครับจะมีสมการที่เขียนไว้ว่าเปอร์เซ็นต์ weight หารด้วยระยะเวลานะครับใส่เสร็จแล้วเนี่ยให้เราทำการล็อกนะโดยวิธีการที่แนะนำไปนะครับก็คือสัมผัสไปที่ตัวข้อมูลที่เราต้องการแล้วก็ติ๊กล็อกแถวและหลักให้ครบนะครับแล้วเราก็ auto fill ไปนะครับทำแบบนี้ไปเรื่อยๆนะครับในทุกๆตัวในทุกๆรายการเนี่ยจนครบนะครับ เราได้ชุดสมการความคืบหน้าของ plan ไว้เป็นตุ๊กตาแล้ว ทีนี้เราก็จะตกแต่งสีช่องที่เป็น actual สักนิดหนึ่งนะครับ ให้มันเป็นสีสันสักนิดหนึ่งไว้สำหรับกรอกเปอร์เซ็นต์ความคืบหน้าจริงนะทำเป็น gradient ละกันนะครับ จะได้สวยๆหน่อยนะ โอเค ก่อนที่เราจะไป step ต่อไปนะครับ เรามาลอง sum ตัวเปอร์เซ็นต์ weight ดูบ้างสิว่ามันถูกต้องไหมนะครับ เกินไป ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ ก็ต้องมา recheck ด้วยที่ว่าพารามิเตอร์ตัวไหนมันไม่ครบ อ่า ก็เจอตารางมัน add ไม่ครบนะครับ โอเค เคลียร์แล้ว ทีนี้ขั้นตอนต่อไปเราต้องมาสร้างช่องเปอร์เซ็นต์ work นะครับ progressive นะ แล้วก็เปอร์เซ็นต์ accumulate นะของทั้ง plan และ actual นะครับ ประมาณนี้นะ สร้างตามได้เลยนะครับ อ่า คีย์สมการในช่องของ percent work progressive นะครับ สมการก็คือต้องใช้ sum if นะ sum if นะครับวงเล็บเปิดนะครับ ชุด Data ชุดแรกจะเป็นแถวของ อ่า plan actual นะครับ ครอบคลุมมาให้ครบ กดคอมมาต่อไปก็คือ plan นะครับ เราทำของ plan ก่อน เราติ๊ก plan นะครับ ข้อมูลชุดสุดท้ายก็จะเป็น Data ตรงตรง week นะครับ ตรง week ตรงคอลัมน์ของ week นะครับ หลังจากเสร็จสิ้นแล้วเราต้องมาล็อกล็อกแถวและหลักของชุดข้อมูลแรกและชุดข้อมูลที่สอง หลังจากนั้นเราก็ทำ auto fill ได้เลยนะครับแล้วก็อย่าลืมนะครับว่าเราต้องทำให้ชุด Data ตรงนี้เป็นเปอร์เซ็นต์เนาะจะได้ง่ายต่อการดูนะครับ โอเค เลือกทศนิยมตามตำแหน่งเนาะ ถัดมาเปอร์เซ็นต์ accumulate ทำได้โดยการช่องแรกเนี่ยก็จะเท่ากับช่องข้างบนเลยนะครับ ส่วนช่องที่สองเนี่ยจะเท่ากับช่องข้างบนบวกช่องก่อนหน้านะครับ เมื่อเราได้ช่องที่สองเสร็จเราก็ทำ auto fill ไปได้เลยนะครับผมทีนี้เปอร์เซ็นต์ work progressive ของฝั่ง actual ก็ทำเช่นเดียวกันนะครับ ก็มาใช้สมการ sum if แบบเดียวกันนะครับ แต่ทีนี้ในชุดข้อมูลที่สองเนี่ย เราจะมาเลือกช่องที่เป็น actual แล้วนะครับผม กดเท่ากับนะครับ เลือกสมการ sum if วงเล็บเปิด แล้วก็เลือกแล้วก็เลือกชุดแถว plan actual comma เลือก actual comma เลือกชุดข้อมูล week หนึ่งนะครับ แล้วก็ทำการล็อกแถวและหลักของชุดหนึ่งและชุดสองนะครับ ข้อมูลก้อนหนึ่งและก้อนสองอ่าทีนี้ก็ทำ auto fill เช่นเดียวกันเลยนะครับถือว่าเสร็จสิ้นแล้วนะครับ ในส่วนของ schedule นะ ถัดมาจะเป็นการลากเส้น progressive ตามจริงนะครับ กรณีเวลาเราไปใช้งานจริงนะครับ แล้วก็กรอกเปอร์เซ็นต์ความคืบหน้าจริงลงไปในช่อง actual นะครับ สมมุติเคสนี้เนี่ยรายการแรกเนี่ยเออ advanced นะครับ จากนั้นกดแทรกกราฟเข้ามานะครับ เลือกกราฟเส้นนะ แผนภูมิแบบเส้น อ่าแล้วก็กดสัมผัสเพื่อ add ข้อมูลนะครับ โดยข้อมูลชุดที่หนึ่งนะครับก็คือเปอร์เซ็นต์ของ accumulate plan นะครับ และชุดข้อมูลที่ สอง ก็คือ เปอร์เซ็นต์ accumulate ของ actual ด้านล่างนะครับ แต่ว่าของตัว plan เนี่ยก็ให้ลากไปจนสุดเลยนะครับ ร้อยเปอร์เซ็นต์ หลังจากที่เราเลือกเสร็จปุ๊บเนี่ยให้เราไปที่รูปฟันเฟืองนะครับ เพื่อที่จะปรับให้มันเป็น ให้มันสร้างให้มัน run ข้อมูล เป็นซีรีส์ตามแนวนอนนะครับ ส่วนตัวของ actual เนี่ยให้ลากตามจริง ถ้าแนวสัปดาห์ความคืบหน้าแค่ หนึ่ง สัปดาห์ แล้วก็เพิ่มข้อมูลไปแค่ หนึ่ง สัปดาห์ ถ้าไป สอง สัปดาห์แล้วก็เพิ่มไปที่ สอง สัปดาห์นะครับ โอเค และเราก็ได้ S-curve แล้วนะครับ ก็คือมีแนวเส้นที่เป็น guideline ก็คือ planning ในขณะเดียวกันก็จะได้กราฟเส้นอีกเส้นหนึ่งที่เป็นของ actual นั่นเองจากตัวเลขที่เรากรอกเข้าไปนะครับ ประมาณนี้นะครับผมก็ใช้ Number ทำ schedule แล้วก็ S-curve ขอบคุณที่ติดตามรับชมนะครับ ไว้พบกันใหม่ครั้งหน้านะฮะ สวัสดีครับ